เหล่าทหารกล้าอยุธยาศรีรามเทพนครทั้งผอง ศึกมหาอุปราชา รัชทายาทหงสาวดีประเทศครั้งนี้ เป็นมหายุทธสงคราม หากอยุธยาพลาดพลั้งเสียที คงไม่อาจพลิกฟื้นคืนคงเอกราชได้อีก คงต้องตกเป็นข้าช่วงใช้หงสาวดี ไปชั่วกระเปาวสาร ไพร่บ้านคนเมือง จะพลัดที่นาคาที่อยู่ ไทย จะไม่เหลือแผ่นดิน ให้ปักหมุดหมาย จัดยืนสำแดงความเป็นไทยอีกต่อไป แต่หากเราร่วมแรงร่วมใจ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียว ทำศึกต้านทัพหงสาวดีได้สำฤทธิ์ผลแล้วไซ ตราบนี้สืบไปภายหน้า ก็จะแหลงศึกพม่ารามัน ไปอีกนานเท่านาน